สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาติดตั้งระบบ on-grid ค่ะ ของหัวเว่ยนะคะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ on-grid ห้า กิโลวัตต์ หนึ่งเฟสค่ะ ใช้แผงทั้งหมดนะคะ สิบ แผ่นค่ะ แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ สิบ แผงเลยค่ะ เต็มที่ค่ะ ถ้าเต็มที่จะ สิบสอง แผ่นนะคะ อันนี้เราเผื่ออินเวอร์เตอร์ค่ะ ไม่ให้ทำงานหนักค่ะ เดินท่อลงมาให้ลูกค้านะคะ ทุกอย่างเดินท่อหมดนะคะ สาย ซี ที ก็เดินท่อค่ะ ไปคล้องที่ main นะคะ ไม่ให้ไฟของโซลาร์เซลล์ย้อนไปการไฟฟ้าได้นะคะ มีสาย ซี ที คล้องค่ะ อินเวอร์เตอร์หัวเว่ยตัวนี้นะคะ ต้องตั้งระบบในโทรศัพท์เท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นตู้คอน sumer นะคะ ลูกค้าสามารถดูได้ที่มิเตอร์ตัวนี้เลยค่ะ smart meter ว่าผลิตไฟกี่แอมป์นะคะ กี่กิโลวัตต์ค่ะ เราให้ลูกค้านะคะ เปิดใช้งานเต็ม steam เลยค่ะแอร์นะคะ แอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ แล้วก็ปั๊ม submerse นะคะ หนึ่งตัวค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผลงานนะคะ ช่างต้อมบาดาลนะคะ อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์บ้านนะคะ โซลาร์เซลล์บ้านนี่สามารถใช้ได้ทุกอย่างค่ะ เรามาดูมิเตอร์ของลูกค้ากันค่ะ อันนี้ลูกค้าใช้งานไฟฟ้าแล้วนะคะ แดดเต็มที่เลยค่ะ แดดแรงๆมิเตอร์ไม่หมุนค่ะ อย่าลืมติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ ช่างต้อมบาดาลค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ